อวิยนีรัหุยาติเผาจะขอวิอยาวคโลกาเนคือไทยมิงกอคโลอ่าปื้จากอผู้เวลาตาวิไข่มาลาเรียก็เวเลนะเพื่ออาณาเตอาณาเพวิโยมาเวให้ผู้แฮคโลเวปื้จากอเพวิโยจะขอเป้าชอให้ผู้ขอกำโตจาโตตือมูเหตุทอบเตผากาโตจาวิทัปโตงาคือราหุยากาหมูก็ฮอเวฟุกะคาจอยเรากูหมอเลยอยากคาทอกาให้ผู้ขอลุยเลยหมูก็จาเวคโลปื้จากอฉีและนะเพื่ออาณาเลไข่มาลาเรียก็เวอาณาเพวิกาก็มาจาโลแม่มาเวมัวจังหวัดตากพ่อเจเลชัวแกอ่าไข่มาลาเรียเพมาจาเวตยาลโกจังหวัดตากชออ่ามัมมีปาโลเวมีจื้อถาดอดาอ่าเวนีจาเวติจังหวัดเพเวทัปปตอเลียงอ่ะคือไทยมีหมูจังหวัดตาติตอพ่อรอจีแม่ลีให้ปื้ให้คอสุดสุดสุดเจฮอเจติผักกะจงมาเวทัปปตอนะเลียมูพออ่าปื้จากก็ปื้เวลาเวไข่มาลาเรียก็เวชได้ผักเพมาเวลอเจ และเลขไข่มาลาเรียก็เวนะเพื่ออาณาจะได้ผ่าแลแผ่เวอยาวคโลงะหือตุคโลนาเวอฮิเตผาคาคิจอเวเลโกโกอ่าอโตกะนาชินาฮอนาชนาอุโกนาอจ่อมาชินาเวจะเคแผ่เวเจเลเนหือตุเลนาและเตญญกะมาเคลาเวลโกมอสลาวุเกเกเลหาจะเตญแม่ชบุญฮาเวอยาอานากะเปจาเวทปะตอเนหือคาเนหือดอเวลโกเลชชเตอานาอุเตอานาเพเฮดอกความติคือนาชวุดอเลมาจอยเวลโกในตุเวกะเตปกอนาจากเกลาวิโยดาจาเวเลนาชยอเกเลมอสลาวุทะคเดเตนจิแม่และเลอาณาทะตอดะเลฝาพ่อกาติเชเวมอสลาวุติผาอลอซาตาปิลาตาวิแลจะขอเวอยากะเลงะคือไทมิงเกืออคโลเชซาจอซาพ่ออคโลกาติเวปะฮะลูติมาโยเจอลโกเลงะคือไทมีเลมามีชอมีเจดอดะตาเวติชจังหวัดจอเวจิแม่มามีเลไทมีมีเจดอดะตาเวคเตแลเลนะเพื่ออาณาชได้ผากันนิเวตยาธาปุลาเวติฮาปาจานวรีฮาปาตาและขอฮาปาจูฮาปาเวอยาวคโลงาคือไทมีกอคโลนะเพื่ออาณาเลไขมาลาเรียอาณาแต่กาเวขับเวฮีฮีกอหากอชกอกาเจ ฮีฮีเลกอหากอชกาเจไม่กะฮีพากอหากอชกอกาเจแม่ และลิงาคือไทยมีกอคโลไขมาลาเรียก็เวเลนะเพื่ออาณาจะได้ผา แพเวแต่หมอมาจาเวนาบะเตจังหวัดตากพ่อเจอฮีอชฮีกาเจนาบะนี่จังหวัดกาญจนบุรีเตฮีเตหานีกานาบะแซจังหวัดแม่ฮ่องสอนพ่อกอหางาชขอกานาบะอ้อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พ่องาหัก อ่ากอหางาชงากาเลเปือเลนาบะงาจังหวัดราชบุรีพ่องาหากาเจ ญาณิเวตยาทาเลนะบะเตเตเลงาคโลนะเพื่ออานาไข่มาลาเรียอานาเพมาเวทอกะขะปื้งาจาวะชอคโลกะมัมมีเป้าเวียดอดาตาเวอ่ามีจื้อดีดีแพเวลอเรียกกงาคือแทงมีและมัมมีเชมีจื้อดอดาตาเวติชจังหวัดจเวเจแม่มัมมีเชมีกูจาแม่เรียกงาคือแทงมีอาแกกะเอกว่าชกะญาณิเวตยาทามาเวเลอ่ามาเวเลนชงะขอตาเลอชอขอคโลเวมือจ้าว่าจ้าเชเวชอติผาเลกากาจ้าเวชอติผาเพมาเวลอเจเลเอกว่าอ่าน่ะเพื่อน่ะจะได้ผากานิเวตยาทามาเวเลมัมมีเป้าเตเวลาเลงะคือไทยมีกเป้าลุลาเวียชูเวเจเลอลโกมีเจพอเพมาเวลอเจโกมาเลเกโกงะคือเตกาเลเลกาให้ผู้แหคอโลจ้าจ้ากะใจเวลอโกกาในหัวตูถะปุจ้ากอตาฉิจือเลมาฉิจือเวอคู่กาเลงะคืออ่าออโตกะคาเดกาฝาเวนะปูเวกาละตีซเวเลเตผาคาเดกาคือเวโยเลให้ผู้ให้คอโลจ้าจ้ากะใจเวกามาจ้าจ้าโกยมากาจ้าเลชดาปะตองะคือเตกาเลเลกาให้ผู้ขอลุยและจ้าจ้ากะใจเวอคอโลงะคือออโตอานามากะเพจูเลไขมาลาเรียก็เวนะเพื่ออานาเลปุจ้าก็เฉเลอานาจะได้ผามากะเพกจูเตกาเลเลกะอาชิยอตุทะคะเดฟาเลหาซาเชแม่แต่ก็แลเพเชเวเลอเจ้ายาคาสเวอาเชซาจซาพอจ้าดาเวซาตาอรติภากะยูเวลาเลงะคืออวิอเนียระหุยาติภาทาเลจะเขเกามาลาวิโยแม